ดีครับนี่ครับ อยู่กับทีมงานเหมือนเดิมครับเที่ยงนี้ครับ ผมนี่ครับ เหมือนเดิมครับเขาก็ใกล้ๆนี่ซูมมาเขาก็ใกล้ๆนี่ครับ สาคูต้นแท้ครับ สาคูต้นพัทลุง มันสิบ่คือสาคู ทั่วไปของแป้งมันสำปะหลังนะครับ ที่เพิ่นเห็นกันนะครับ บางคนก็สงสัยว่าเป็นหยังคือเฮ็ดสูตรนั่นสูตรนี้แต่ว่านี่ผมสาคูต้นแท้เพิ่นฝากมาให้ตั้งแต่อยู่แรกๆยังเหลือครับ แล้วที่นี่มื้อนี้ผมสิลองต้มครับ น้ำลำไยอบแห้งเบิ่งบ่เคยเฮ็ดเด้อครับ แต่ผมอยากลองอยากรู้ว่ามันจะทำได้ไหมต้มน้ำลำไยแล้วก็เอาสาคูไปกวน กินได้ไหมเนี่ย มาลองกินดูดิ มีฟันไหมเนี่ย
มันกินได้
ได้เหรอ ฮะ ยิ้มยิ้ม ได้ปะ
อืม
ไม่ใช่บิ๊ก
เหมือนบวย
เหมือนบัว แต่เป็นลำไยเอ้า
เหมือน จ่าจะใส่หมดเลยเหรอ จ่าจะใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลยเหรออย่าดิมันทำนี่ครับ
มันเป็นของทานเล่นเหรอ
มันเป็นของต้มน้ำเนี่ย
ต้มน้ำเหรอ
แต่จ่าอยากลองว่าเอามาต้มกับสาคูมันจะเป็นยังไงนี่ครับ ผมบ่เคยเห็นสูตรนี้นะครับแต่ว่า บ่เคยเห็นไผเฮ็ดพร้อมแต่ว่า ผมอยากเรียนรู้ อยากลองเบิ่ง จ่าอยากลองว่ามันจะเป็นยังไงวันเนี้ย นะลองดูดิ
แต่ลองน้อยๆนะครับ วันนี้คนน้อย
คนน้อย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยเลย
ฮะนี่ทั้งเห็นทั้งกินครับ
เปล่าๆอร่อย โห
แค่นี้พอไหม
ผมว่าพอครับ
พอนะ
ครับก็คนน้อย
อยู่แค่12คนนะ
ปิดฝาไปเนาะแค่นี้ครับ สิ่งเห็นทั้งกินครับมา นี่ครับ นะนี่ครับ ผมสิบ่ล้อให้ ตามสูตรเนี่ยเขาบอกว่า ต้มน้ำลำไยให้ลำไยมันพองตัว แล้วผมสิแหกสูตรครับ ไม่ต้องพองเลย <laughs> ใส่เลยน้ำตาลพอไหมเนี่ยใส่หมดเลยไหมถุงหนึ่ง ครึ่งก็พอ
ครึ่งครึ่งผมว่าครึ่ง
นะ ก็ต้องถามนะครับเมนูนี่หวานบ่หวานครับ มันเป็นหวาน
ลำไยก็หวานนะ
<laughs> ลำไยก็หวานแล้ว นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอน ลำไยเดือดอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ
ไอ้เหี้ย
นี่ครับ ผมเริ่มเดือดแล้วครับ ผมบ่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเบิ่งเอาตักอันนี้ออกก่อน อันนี้ใครชิมแล้ว
ผมกินแล้ว
หวานไหม
หวานครับ
หวานครับนี่ครับ
หวานเจี๊ยบ
ครั้งแรกนะ นี่ตัก
ก็สวย
ลำไยออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ฉีกนี่เลย สาคูนี่มันสิบ่คือสาคูของบ้านเฮาเด้อครับที่เป็นสาคูยังก็ใสๆใช่ไหม
ใช่สาคูใส่
มันจะเป็นเม็ด
สาคูต้นพัทลุง
สาคูต้นพัทลุง
สาคูใต้ครับ
นะ
สาคูใต้
มาจากใต้ เพิ่นส่งมาให้5 ถุงครับเด็กแรกอยู่เด็กแรกเลยผม5 ถุงแล้วก็ ผมเทเสียไปถุงหนึ่งบ่เคยเฮ็ด ตอนนั้น เหลืออีก2ถุงครับนี่ถุงนี้เก็บถุงนี้ก็เหลืออีกถุงหนึ่ง เราต้องรอให้น้ำเดือดไหม
ผมว่ามันก็ร้อนนะ
ฮะ
น้ำก็ร้อนแล้วครับ
ใส่เลยนะ
ใช่
ลองดูอ่ะเทบีมไอ้เท ค่อยๆเทลงนี่เขาจะเอาน้ำนี่กวนเลยนะครับ ค่อยๆเทลง น้ำมันจะเยอะไหมเอา กายมี อะไรนะ
ข้าวโพด
ข้าวโพดอยู่ในตู้เย็นนะ นี่ครับเพิ่นจะกวนแบบนี้นะครับสาคูครับมันสิเห็นไหมครับนี่ครับ
เนื้อเริ่มเหนียว
เริ่มเหนียวแล้วครับนี่ผมก็ บางคนก็สิว่ามันคือบ่เฮ็ดคือจังเอาไปล้างคือจังสาคูเม็ดใสๆมันบ่คือกันพอก่อนพอก่อน นี่ครับ ไว้นี่ครับใส่ข้าวโพดพร้อมครับนี่ เดือดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อืม
เอาอีกไหมเนี่ยใส่อีกไหมหรือพอแค่นี้
พอแล้วครับ พอครับ
พอก่อนนะ
เดี๋ยวมันแห้งเกิน
เดี๋ยวมันแห้งนะ
อืมแล้วมัน
นี่นะอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเริ่มสุกแล้วครับ ผู้ใดกะ ลองเห็นเบิ่งนะครับผมก็ อาศัยว่า ความน่าจะเป็นที่ผมอยากว่าเฮ้ยเราดีไซน์อยากให้ น้ำของมันเนี่ยมันหอม ตักขึ้นมาที่หอมลำไยสินะครับ ลดไฟหน่อยเบาไฟหน่อยร้อนนะ ร้อน ใช่ไหมโอเคนี่ครับอยากให้ ตักขึ้นมามันมีกลิ่นของลำไยแล้วก็ เรียกว่าอะไรวะใส่เม็ดลำไยใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
นี่ครับแต่ละสูตรผมเฮ็ดครั้งนี้เที่ยที่3ครับบ่คือกันเลย ใส่อะไรต่อแล้ว อันนี้ถือว่าสุกยัง ลองชิมดูดิบีมอร่อยไหม ถ้าอร่อยก็ใส่เครื่องลงก็เสร็จแล้วนี่ใช่ไหม
ใส่เครื่องใส่กะทิ
ใส่เครื่องใส่กะทิกะทิเราใส่เลยไหมใส่เลยนะหรือราดทีหลังเอา
ใส่
ได้ที่หลังก็ได้
นะ
อร่อย
เป็นไง
แล้วน้ำมันหวานหอม
อร่อยอร่อยหอมเลยหอมลำไยเลย
พี่สุก พี่สุก มาซิใหม่เนี่ย สายกับแก้ม
อร่อยอร่อยอร่อย หอมมันหอมหอมด้วย
อร่อย
เป็นไง
ลองครับอร่อยมากครับ
หอมลำไยด้วย
เอามาช้อนมาได้ช้อนหนึ่งอย่างหนึ่งนะอันนี้โอ้โทษโทษโทษเอาลูกพี่
โอ้ลงไม่ได้ก่อน
ชิมเลย
ใช้กับแก้มให้มากินของหวานนี่นะ
เอา
โอ้ย มันผิดสูตรเด้หมอ เฮ้ย สักครึ่งชั่วโมงเด้อเป่าก่อนมันร้อน
ไม่เป่าบันคาถาเด่น
ปูดปูดปูด
ได้ไหมเบาแก๊สอีกหน่อย
ไกลเบาไกลเบา
เอาว่า ได้ปะลูกพี่
กระเดา
อีก
กระเดาไหมก็มา
ฮ้อน
ได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
ใส่อะไรต่อกะทิเครื่อง แล้วใส่เครื่อง
ปิดแก๊สเลยไหมเราเนี่ย หรือว่า เอาข้าวโพดลง ข้าวโพดลงก่อนเป็นไงลูกพี่
ปาดไปเลยกาย
ผ่าน
ฮะทานปะ ข้าวโพด
เกือบปากพองวะ
เอานี่ลงปิดแก๊สลงเจ้าอ่ะปึ๊บนะ
อืม
อ่ะเอาเนื้อลำไยลง
นี่
นี่ครับเฮ็ดเทื่อแรกนะครับ ผมก็อยากลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดโอ้
แหมเป่าสองสูตร
สรุปแล้วเราได้กลิ่นหอมใช่ไหม เทเลย เออ นี่เนื้อลำไยฉ่ำๆครับ กะทิลงทีหลังไหมเรา
กะทิลงที่หลัง
นะกะทิมันจะเสียไหม ถ้าลงก่อนนะ
ลงก่อนมัน
มันเสีย
ใช่
เอานี่ตักให้ดูก่อนเลยแกะกะทิ
แก่แล้วครับ
เออมานี่ครับเห็นเบิ้งนี่วิธีการกินครับมันจะเป็นลักษณะนี้ นี่ ครับ เสียปึ๊บ ใส่สีก่อนนี่ครับตอนนี้กินแบบนี้ โอ้ใส่หลายโพด นะ กินในเบิ้งก่อนนะครับ
ก็ทำขายนี่ ดีเลยนะ
แจ่มเลยนะสูตรนี้นะ
ไม่มีใครไม่มีใครทำขายด้วย
นี่ครับ บางคนไปเฮ็ดเบิ้งนะครับเฮ็ดขายเบิ้ง ไปถึงผลท็อปไหม
อ่ะชิม
หวานเจี๊ยบพลท็อป
ชิมชิม
นะ เป็นยังไง
อืม
ได้ไหมบิ๊ก
หอมหอมกะทิด้วย
หอมกะทิหอมมันสิหอมกะทิหอมยังวะ
ไอ้
หอมลำไย
ลำไย
ของลำไยครับ
ไงนี่ครับ คนชัยภูมิอันนี้ก็ชัยภูมิครับ คลิปนี้ อีกชัยภูมิหนึ่งถ่ายคลิปนะครับขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยขอเสียง FC หน่อย
แซ่บ
เป็นไง นี่
ผ่าน
ผ่านแล้วครับโอเคครับนี่ครับมาเบิ้งนี่ซูมา
ผ่านครับ
นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมเขาเรียกว่าอะไรปะ <laughs> จะเอาตั้งชื่อยังไงดีหวานสาคู ลำไยใส่ข้าวโพดนะหวานสาคูลำไยใส่ข้าวโพดโอเคครับเรียบร้อยครับ